ครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะครับโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะครับถูกพูดถึงกันเยอะมากๆนะครับก็เป็นภาพของหนูเนี่ยที่กำลังไปกินโดนัทนะครับในร้านท็อปเดลี่สาขาสุขุมวิทสามสิบสามคืออยากให้คุณผู้ชมนี่ไปดูกันนะครับคือหลายคนนี่บอกว่าเห็นแล้วขนลุกมากๆนะครับว่าทำไมมีหนูเนี่ยตัวใหญ่ขนาดนี้เข้ามากินโดนัทนะครับซึ่งล่าสุดเองนะครับทางบริษัทก็ได้มีการทำหนังสือชี้แจงนะครับแล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือตอนนี้ก็ต้องสั่งปิดร้านนะครับเพื่อที่จะทำความสะอาดแล้วสองวันเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นยังไงกันบ้างคืออย่างที่เห็นเลยนะฮะคือคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามีหนูเนี่ยกำลังกินโดนัทอยู่เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะอยู่ตรงชั้นบนคุณผู้ชมเนี่ยที่เห็นตัวดำๆตัวใหญ่เหมือนกันนะคะกำลังกินอย่างอร่อยอร่อยเลยโอ้โห
ครับ คือเห็นแล้วนี่ขนลุกได้หลายคนก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่าเฮ้ยหนูมันมาจากไหนนะครับทำไมเข้ามาอยู่ในร้านได้นะครับแล้วก็ปล่อยให้มากินโดนัทแบบนี้นะครับเหตุการณ์นี้นะครับก็เกิดขึ้นนะครับที่ท็อปเดลี่สาขาสุขุมวิทสามสิบสามอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับหนูตัวนี้ก็กำลังกินโดนัทอยู่ในตู้นะครับก่อนที่มันก็จะวิ่งไปมารอบตู้แล้วก็หนีออกไป
นี่แหละค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะวิ่งไปแล้วคุณผู้ชม
อ่านี่หนีหายออกไปแล้วนะฮะ
ไต่ไประหว่างชั้นด้วยนี่วิ่งไปวิ่งมานี่โดนไปหลายถาดเหมือนกันนะคะพยายามที่จะแงะออกมาโอ้โหวิ่งไปทั่วร้านเลยทีเดียว
ใช่ครับหลังจากมีการแชร์คลิปนี้นะครับก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะครับหลายคนก็ตั้งคำถามว่าในเรื่องของความสะอาดของร้านนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับทำไมถึงปล่อยให้หนูเข้ามากินโดนัทแบบนี้ได้ทำให้ล่าสุดเองนะครับทางบริษัทนะครับก็ต้องออกหนังสือชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณภัทรพรเพ็ญประพัฒน์นะครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายการตลาดและประชาสัมพันธ์นะครับก็ทำหนังสือชี้แจงโดยบอกว่าทางคณะผู้บริหารนั้นไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็สั่งให้ปิดร้านแล้วสองวันนะครับเพื่อที่จะทำความสะอาดทุกพื้นที่ในร้านนะครับรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ด้วยนะครับโดยเฉพาะแผนกเบเกอรี่นี่ต้องเข้าไปตรวจสอบเป็นพิเศษแล้วก็สั่งนะครับให้นำสินค้าก็คือสินค้าที่ขายในวันนั้นนะครับทิ้งแล้วทั้งหมดนะครับนอกจากนี้ก็มีการประสานงานกับฝ่ายอาคารที่บริษัทเช่าพื้นที่ให้เข้าไปตรวจสอบนะครับก็ไปหาดูนะครับว่าหนูมันเข้ามาจากทางไหนตอนนี้ต้องเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วนแล้วก็ป้องกันนะครับไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนอกจากนี้นะครับก็ติดต่อไปยังบริษัทกำจัดหนูกำจัดแมลงนะครับให้มาตรวจสอบแล้วก็ดักจับหนูทั้งหมดแล้วด้วยครับ
ค่ะ ค่ะคือทางบริษัทเขาก็บอกว่าขอน้อมรับความบกพร่องแล้วก็ขออภัยกับเหตุการณ์สุดวิสัยที่เกิดขึ้นนะคะพยายามที่จะบอกว่าพนักงานทุกคนทำตามมาตรฐานความปลอดภัยเรื่องอาหารสุขอนามัยอย่างเคร่งครัดแล้วก็จะสร้างความมั่นใจส่งมอบอาหารที่มีคุณภาพให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการแต่แหมหลายคนเห็นภาพแบบนี้ก็อดที่จะตั้งคำถามไม่ได้นะคะก็เดี๋ยวรอดูปิดกันไปถึงสองวันทีเดียวน่าจะกำจัดไปได้เยอะอยู่ทั้งหนูแล้วก็แมลงสาบต่างๆด้วย